Good afternoon, students. สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะครูจะมาสอนเราเรื่อง using the computer using the computer นะคะ ก่อนจะไปเริ่มเรียนนักเรียนนะคะ ไปนำ students book นะคะ เล่มนี้มานะ กับ workbook นะคะนำมาเลย เสร็จแล้วใน students book นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เราดูคลิปออกเสียงคำศัพท์เนาะแต่ละคำที่เราจะได้เรียนวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนนำมาแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
Seven. Using the computer. Listen and read. Website. Log in. Email. Send. Save. File. Print. Download. Download a picture.
Log in to your computer. Look at the website. Save the file.
Send an email. Print the report.
จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้ในบทนี้เนาะซึ่งมีทั้งหมด แปด คำนะคะเดี๋ยวครูไปทวนให้เนาะว่าแต่ละอันคืออะไร ลองไปดูคำที่หนึ่งคือคำนี้นะคะคำว่า website website ก็คือเราเวลาเราเข้า Google Chrome อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเนี่ย Google Chrome เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในเว็บไซต์เนาะที่เราจะไปใช้ในค้นหาใช่ไหมคะ Google เนาะเป็นเว็บไซต์นะคะ หรือ Facebook แบบนี้ ถ้าเราใช้ในคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะเป็นเว็บไซต์เนาะต่อไปคำที่สองคำว่า login login ก็คือการลงชื่อเข้าใช้นะคะ จะต้องมี username ก็คือมีชื่อแล้วก็มี password ก็คือรหัสผ่านของเรานะคะ ในการ login เนาะ ต่อไปคำว่า email email ก็คืออีเมลที่อยู่อีเมลของเราเนี่ย ที่เราพูดกันว่าอีเมลอีเมลเนี่ยค่ะ ก็คือหมายถึงอันเนี้ย เช่น ชื่ออีเมลเรา at gmail dot com แบบนี้นะคะ ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการสมัครเว็บไซต์ต่างๆเนาะรวมไปถึง Facebook ด้วยนะคะ ต่อไปคำว่า save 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 คือการบันทึกนะคะ การบันทึกเวลาเราทำงานในคอมพิวเตอร์เนี่ย ในโปรแกรม Word อย่างเงี้ยนะคะ Microsoft Word เนาะ เวลาเราทำเสร็จแล้วต้องการจะบันทึกงานของเราไว้ แล้วก็ต้องกดแค่คำว่า save ค่ะ File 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 นะคะ ก็คือไฟล์นั่นเอง ไฟล์ ไฟล์งานอย่างเช่น เวลาเราทำงานจากคอมพิวเตอร์เสร็จเนาะ เราบันทึก Word อันนี้ไว้เป็นชื่อเรานะคะ ก็เนี่ย อันที่เราบันทึกไว้เนี่ยค่ะ เรียกว่าไฟล์นะ ต่อไปคำว่า download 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 นะคะ หรือที่เราเรียกกันก็คือ download นั่นแหละเนาะ ก็คือการโหลดอะไรสักอย่างจากในเว็บไซต์มาไว้ในเครื่องเราแบบนี้นะคะ เรียกว่าการดาวน์โหลด โอเค ในคลิปเนี่ยเขาจะมีให้เราทั้งหมดแค่หกคำเนาะ ซึ่งมันจะหายไปอีกสองคำคือคำว่า send S E N D send แปลว่าส่งนะคะ และอีกอันนึง คือคำว่า print print ก็คือการกดสั่งปริ้นงานนั่นเองเนาะ print ก็คือการปริ้นนะคะ ปริ้นออกมาเป็นกระดาษเนาะ จากในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ ปริ้นออกมาเป็นกระดาษนี่คือคำว่า print เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนนำ workbook เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ workbook นะคะ เปิดไปที่ page twenty-two twenty-two หยิบขึ้นมายังคะ นี่ page twenty-two จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ของเรียนขึ้นเหมือนครูเปล่าเจอไหมคะหน้านี้ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดู เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกัน อันแรกนะคะ ข้างบนนี้เขาบอกให้นักเรียน เขาบอกให้นักเรียน look look and write look and write นะคะ ก็คือให้ดูเนี่ย ดูรูปภาพที่ให้มาแปดรูปภาพ แล้วก็เขียนคำลงไป ซึ่งคำเนี่ยเขากำหนดมาให้แล้วอยู่ตรงนี้ นักเรียนลองทำเองได้นะคะ อันนี้มันไม่ยากเนาะ อ่ะ คุณครูทำให้ดูข้อแรกสักหนึ่งข้อก็ได้อะ ดูคำแรก ดูรูปภาพที่หนึ่ง รูปภาพที่หนึ่งรูปนี้นะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ดูไหม log in เนาะ log in คำนี้นี่ คำนี้ กากบาทไปเลย เราจะเอาไปเขียนแล้วเราต้องกากบาทออก จะได้ไม่หลงแบบนี้ อย่างนี้นะคะ log in เนาะ คำที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะให้ลองทำเองนะคะ อันนี้มันไม่ยากนะ ต่อไปข้างล่างนี้ อ่ะ ลองมาดูเขาบอกว่า write the missing letters ให้เขียนนะคะ เขียนตัวอักษรที่มันหายไป ที่มันหายไปนะคะ ตัวอักษรที่มันหายไป มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อนะคะ เอาดูข้อที่หนึ่ง มันอยู่ในคำเมื่อกี้เลย คำในหนังสือที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ เอาดูอันแรกคือคำว่า download เนาะ ตัวอะไรหายไปบ้างเอ่ย ตัวอะไรหายไปบ้างคะ O W N L O A D อย่างนี้เนาะ ลองเขียนลงไปนะคะ Number two บอกว่า log into your computer log in คือคำว่า log in เนาะ ตัวที่หายไปก็คือ O ตัว O นะคะ แล้วก็ตัว G ใช่แล้ว O กับ G เขียนลงไปได้เลย ต่อไป number three บอกว่า look at the website website ก็เติมตัวที่หายไปได้เลย S I T E นักเรียนเขียนให้มันตัวเท่าๆกันนะคะ คุณครูเขียนในคอมพิวเตอร์มันจะยากนิดนึงเนาะ ต่อไป number four บอกว่า send the files to Ann ส่งไฟล์งานเนี่ยไปหา Ann send the file to Ann นี่นะ send the file to Ann นะ S E N D นะ ต่อไป number five บอกว่า send an email email E M A I L email นะคะ เขียนลงไป และ number six บอกว่า print the report print the report อ่าเติมได้เลย print the report โอเคสำหรับหน้านี้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยเนาะทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อพร้อมกับระบายสีนะคะ ทีนี้ไปดูหน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ page twenty-two เออ no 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 sorry twenty-three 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 นะคะ เขาบอกให้นักเรียน look and write use the correct tenses ก็คือให้ดูนะคะ ดูรูปภาพเนี่ย ดูในแต่ละข้อนี้เลยนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ ให้เราเติมอะไร ซึ่งคำที่เขาให้มาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้หมดแล้ว มีคำว่า download email login save website แล้วก็ print เนี่ย ซึ่งนักเรียนครูครูว่านักเรียนเติมได้อยู่แล้วแหละ อ่ะงั้นครูอ่านให้ฟังก่อน number one บอกว่า you have to รูปดูรูป log in ใช่ไหมอ่ะก็ลองเติมคำว่า log in ลงไป you have to log in to check your emails นะคะสำหรับข้อที่หนึ่ง number two number two บอกว่า Jane wants to download the picture of a lion for her report. คำนี้เครื่องหมายนี้คือคำว่า download เนาะเขียนนะคะ เขียนเองได้เลย Number three บอกว่า Sam saved the files before he shut down his computer. Sam บันทึกงาน บันทึกงานคือคำว่า save เนาะ save งานของเขาก่อนที่เขาจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ Number four Miss Amy tells the students to print the reports. คุณครูเอมี่เนี่ยบอกนักเรียนนะคะ ให้ปริ้นงานออกมาปริ้นรายงานออกมาคำว่า print นะคะ print เขียนเองได้เลย Number five บอกว่า Paul is in Tokyo. He sends a picture to his mom by email. By email นักเรียนก็เติมคำว่า email ลงไปเนาะ Paul นะคะอยู่ในโตเกียวเนาะโตเกียวก็คือเมืองในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาก็ส่งรูปภาพของเขาเนี่ยไปให้แม่ ส่งรูปภาพไปให้แม่ ผ่านทางอีเมล อีเมลคือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง Number six บอกว่า My favorite website is w w w dot thai p b s dot or dot t h นะคะ เว็บไซต์ที่ฉันชอบนะคะ ที่ฉันโปรดปรานเนี่ยก็คือเว็บไซต์ Thai พี บี เอส นั่นเองนะคะคำนี้ต้องเติม ตรงนี้ต้องเติมคำว่าเว็บไซต์นะคะ โอเคเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัดสองหน้าวันนี้นะคะ คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนสองหน้าก็คือหน้า ยี่สิบสอง แล้วก็หน้า ยี่สิบสาม นะคะ ก่อนที่จะส่งอย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าเราเขียนชื่อครบหรือเปล่าเช็คคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ thank you very much students. See you again next time. Bye bye.